สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมโอ๊ตออฟโรดนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนามม้าชาวนัทนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เราจะมาทำการทดสอบรถ NextGen Ford Everest นะครับ ในรุ่น Titanium Plus สี่คูณสี่ นะครับ เราจะมาลองทดสอบโหมดการขับขี่ต่างๆ สมรรถนะต่างๆ Handling อ่า Feeling นะครับ ความรู้สึก ความนุ่มนวลอะไรอย่างนี้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นโหมดทาง on road หรือว่า off road นะครับ ทาง on road เราก็ได้ทำการทดสอบโหมด Adaptive Cruise Control Stop and Go นะครับผม แล้วก็โหมด Lane Centering นะครับ ว่า จะใช้งานในการตั้งเนี่ยไม่ต้องเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งอ่าแล้วก็ สามารถปล่อยพวงมาลัยได้มากน้อยขนาดไหนอ่าเดี๋ยวเรามาลองโหมด on road ตัวนี้กันนะครับ ทั้งหมดเนี่ยในตัว Everest เนี่ยจะปรับได้ทั้งหมด หก โหมดนะครับหนึ่งก็จะมีโหมดปกติ อ่าสองก็จะมีโหมดประหยัด สามก็จะมีโหมดลากจูง สี่ก็จะมีโหมดลื่นนะครับห้าก็จะเป็นโหมดโคลน หกก็จะเป็นโหมดทรายนะครับโหมดการขับขี่ออฟโรดเนี่ยเราจะลองทั้งหมดก็จะมีโหมดลื่น อ่ากับโหมดโคลนนะครับแต่ข้อดีของขับขี่ต่างๆเนี่ยในรถรุ่นก่อนๆเนี่ยเราต้องมานั่งปรับ two high four high นะครับเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องมานั่งปรับ two high four high เลยเราใช้วิธีการหมุนปรับโหมดไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติ อ่าจะกระโดดข้ามมาเป็น four wheel โหมดลื่นโหมดโคลนอะไรอย่างเงี้ยครับ เรากดมือหมุนปรับมาได้เลยรถเขาก็จะทำการปรับเปลี่ยน จากโหมด two high เป็น four high อ่าแล้วก็จะ เป็น diff lock เฟืองท้ายก็ไม่ต้องมานั่งปรับเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนหมุนโหมดแค่นี้ four low เข้าง่ายเข้ายากยังไง Hill Descent Control Down Hill อะไรอย่างเงี้ยครับผมเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยนะครับผม
ทำความคุ้นเคยกับระบบก่อนนะครับ
ประมาณหนึ่งร้อยสิบประมาณนั้นถึงจะตามขบวนทันนะครับ
ครับ ของเราคันสุดท้ายเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
อ๋อนุ่มมากเลยเนาะไม่เคยขับ
ก็จะเห็นถึง ความเงียบนะครับนะครับ
ช่วงล่างแทบไม่รู้สึกเลย มาตาม จี พี เอส หรือ จี พี เอส มันก็สุดแค่ริมถนนไง
เห็นไหมครับเราสามารถมองลอดจากข้างกระจกเนี่ย ลงไปที่พื้นฝั่งนู้นได้เห็นไหมครับ
ใช่
ในตัวของระบบจะช่วยเบรกให้เองอัตโนมัตินะครับ
เออมันเบรกเอง
พอเขาขยับห่างไปแล้วเนี่ยระบบก็จะต้องบอกว่าช่วยเร่งให้เราให้อัตโนมัติได้ด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
อ่า
ตอนนี้เราตั้งความเร็วไว้ที่เท่าไหร่ครับผม
หนึ่งร้อยยี่สิบครับสีเขียวเห็นไหมครับ
อ๋อข้างล่างนั่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อ่าเห็นไหมครับว่าในตัวของข้างหน้าเขา
โอ้มันดึงด้วยนะ มันดึงพวงมาลัยให้มันตรงเนาะ
ครับ
มันก็เบรกให้เราด้วย
ใช่ ตรงนี้เนี่ย
คันเร่งก็ไม่ต้องเหยียบเบรกก็ไม่ต้องเหยียบ
อ่าตรงนี้เนี่ยที่ลองในตัวของลองปล่อยมือออกมา อ่าออกมาไม่ต้องจับเลยครับอ่าลองไว้นิดนึงครับระบบจะนะครับตอนนี้
เออมันดึงเออ
ครับโอเคเห็นไหมครับว่าในตัวของระบบเนี่ย มันจะ
แม่นมากเลย
ช่วยดึงให้รถเนี่ยอยู่กลางเลนนะครับแต่ต้องเตือนว่าให้จับพวงมาลัย
เขาเตือนแล้ว
แต่พอครั้งที่สองคุณยังไม่จับพวงมาลัยอีกอ่าก็จะเตือน alarm เตือนให้คุณเนี่ยหยุดพัก
อ๋อ
นะครับหรือเป็นเสียงออกมาจากลำโพงเลยครับ
ครับ นี่ลองดูใหม่ได้ไหมพี่
ได้ครับ ได้เลยครับถ้าดูว่ามันเขียวอยู่ค่อยปล่อยครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเราเผลอหลับ
อืมมันเขาก็ยัง
หรือ
control รถให้อยู่
ง่วงนะครับมันเขาก็ยัง control รถได้อยู่
นี่วันนี้เขาก็เตือนละ
ครับ
โปรดจับพวงมาลัย
ความเร็วที่เมื่อกี้เราใช้เนี่ยร้อย ร้อยสองร้อยสาม
นี่ผมไม่ได้เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งเลยนะเนี่ย
นะครับ ใช่ครับว่าเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันเป็น adaptive ก็คือเขาก็จะลดตามคันหน้า
ใช่
พอเขาลดตามคันหน้าพอคันหน้าเร่งเขาก็จะเร่งตาม
ใช่
ใช่ไหมครับ
เนี่ยมันเขาเบรกเองเนี่ย
ใช่ครับ ในตัวของระบบช่วยเบรกให้ครับ
มันก็เขียนแล้วโปรดจับพวงมาลัย
ในตัวของระบบช่วยเบรกให้แต่ถ้าเกิดข้างหน้าเป็นโค้งทำไงครับ
หลุดแน่เลย
อันตรายก็คือเขาลดหลุดหลุดหลุด
เขาไม่เห็นเลนใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่เขาไม่เห็นเลนครับเขาไม่เห็นท้ายที่สะท้อนกลับมา
หลุดโฟกัสแล้ว อ๋อ
แล้วเขาก็จะเร่งคันเร่งสวนขึ้นไปเขาไม่รู้หรอกครับว่าเป็นโค้งตรงนั้นน่ะอันตรายครับ
อ๋อ อ๋อ
ต้องบอกก่อนถึงโค้งตัดทิ้งเลยครับ
ต้องระวัง
ตัดทิ้งได้เลยก็คือใช้เท้าแตะเบรกเพื่อจะตัด ในตัวของอ่า
นี่เขาดึงแรงเนี่ยเยอะนะ โอ้ของครับ
ถ้าเราเหยียบเบรกนี่ก็คือล้างให้ชั่วคราวใช่ไหม
ใช่ครับ
เหยียบเบรกนี่เขาตัดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ก็คือตัดได้ชั่วคราวเดี๋ยวสักพักก็จะเติมใหม่ไอ้ก็จะเพิ่มให้ใหม่
อืม
ครับ
ตอนนี้อะไร
จะมีเตือนครับว่าคุณไม่จับพวงมาลัย
อันนี้ครับโดยไม่จับพวงมาลัยนะ
ใช่ครับเห็นไหมครับเตือน
กลับมาควบคุมอ๋อโอเค
กลับมาควบคุมเขาต้องบอกว่า ถ้าคุณไม่กลับมาควบคุมคุณก็ กลับเข้าไป พักผ่อนในปั๊มหรือในตัวข้างทางเพราะว่าคุณไม่พร้อมที่จะขับรถแล้ว
อ๋อ แต่ไม่ไหวแล้ว
ใช่
พักผ่อนนี่
อีกสองร้อยเมตรครับ sweeper
ข้างหน้าเราจะเลี้ยวขวาเข้าครับ
ประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับหัวขบวน
เข้าในตัวของทางในตัวของทางลูกรังทางขรุขระในตัวของ dirt road และออฟโรดนะครับ
ครับผม
ก็ต้องบอกว่า ช่วงแรกๆเนี่ย พยายามใช้ความเร็วน้อยๆก่อนนะครับเพราะว่าในตัวของบ้านเรือนเขามี
ได้ครับผม อ๋อฝุ่นเฟินเข้า
กลัวฝุ่นจะเข้า
เสียงไฟเลี้ยวมันไม่แปลกมากเลย
ไม่ดัง
ไม่มัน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 ดังหลู่อีกอีกต้องมันไม่เหมือนตัวเก่าไง
ใช่ใช่ใช่
มันดูนิ่มๆอ่ะ
เออมันดูนิ่มๆดิ
ถนนนิ่ม
บ้านคนนะครับ เราต้องขับช้านิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวฝุ่นเฝุ่นเข้าบ้านเขา เขาก็จะมีป้ายบอก slow down เป็นภาษาอังกฤษ อ่า มีเก้งอยู่ด้วยเห็นไหม
นะครับเห็นไหมครับว่าเป็นถนนลื่น นะครับ
หมด
พอถนนลื่นก็จะสี่ไฮให้อัตโนมัติ
อ่า
นะครับ ระบบก็จะขับขับ เข้าในระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ
เข้าให้เองใช่ไหมครับ
ใช่ครับในโหมดนะครับ หรือเราจะเปลี่ยนเป็นในตัวของอ่าในตัวของปูนและล่องนะครับ มัดรัดนะครับ ก็ระบบก็จะ
มันมีตัวนี้ขึ้นมา
เติมในตัวของ diff lock ขึ้นมาให้อัตโนมัติ
อ๋อ จะมี diff lock ขึ้นแล้วก็ปิดตัวนี้ไป
เห็นไหม diff lock ใช่ ติด traction ให้นะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถจะกลับไปกลับมาได้เลยนะครับ
แต่สีเขาก็จะเปลี่ยนด้วยเนาะ
ถูกต้องครับสีกราฟิกในตัวของหน้าจอก็จะเปลี่ยนด้วย
เป็นจุดสังเกตอย่างนึง อันนี้โหมดไหนครับพี่
อ่าตัวนี้เป็นในตัวของถนนลื่นครับ
ถนนลื่นนะครับผม
สี่ไฮธรรมดานี่แหละครับ ไม่ได้มีเสริมในตัวของอ่า diff lock เข้าไปให้ด้วยไม่ได้เสริม
อืม นี่เป็นโหมดสี่ High นะครับผม
ครับตรงนี้เนี่ย พยายามเว้นช่วงอีกสักนิดนึงครับเราจะได้เห็น
อ๋อ
ทางที่เขาเราจะวางล้อครับในตัวของออฟโรดเนี่ยสำคัญที่การวางล้อแหละครับ ว่าในตัวของการวางล้อเนี่ย
นี่มีตรงนี้ช่วยด้วยเห็นไหม
ทำยังไงก็ได้ครับผม
เห็นหินก้อนใหญ่ไง ก็กล้องนี่ดีมากเลยนะ ปกติถ้าเราไม่มีกล้องเราจะไม่เห็นหินก้อนใหญ่บางทีมุมอับที่เรามองไม่เห็น
ครับ ใช่ครับ ก็ทำให้เราเนี่ย
อืม
ต้องบอกว่าทำให้เราเนี่ย ไม่ต้องไปชะโงกหัวดูถ้าวิ่งช้าๆนะครับ
โอ้นี่นี่นี่อันตรายนี่ทางแคบนะตรงเนี้ย
ใช่
นี่คันเลย ดู หินก้อนใหญ่อยู่ด้วยตรงนี้ โอ้
นิ่มมาก
เป็นไงโดดสูงอยู่นะ
ใช่กระโดดแบบสูงนิ่มมาก
อ๋อ หินเยอะครับหินก้อนใหญ่มากเลย แหลมด้วย
จุดนี้เนี่ยก็จะสลับกันไปครับในตัวของหินในตัวของทางกรวดลูกรังต่างๆนะครับ
ลูกรัง
วันนี้เนี่ยในตัวของเส้นทางไม่ได้โหดมาก นะครับว่าเพราะว่าในตัวของทำไม ต้องต้องบอกว่าไงอ่ะบอกว่าในตัวของคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรถเกือบสองล้านเนี่ยคงไม่มีใครเอามาลุยแบบนี้นะครับ
ไม่ไม่เอามาโหดหนักๆเนาะเอาทางแบบพออุทยาน
นะครับ ก็ อ่า
อืมเที่ยวป่าได้
เพราะว่า ใช่ครับเพราะว่าในตัวของส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเลือกที่จะไม่เข้าแต่ถ้ามีความจำเป็น ในตัวของรถเนี่ยก็พร้อมที่จะ นำเราเนี่ยจากจุดหนึ่งไปถึงจุดหนึ่งได้สบายครับและปลอดภัย
อ๋อครับผม
นะครับ
ไงบ้างครับ
อ่านี่หินค่อนข้างสูงแล้วครับผม
ดูช่วงนี้เนี่ย
ครับ challenge แรกนะครับ ก็เป็น challenge เรื่องของการปรับโหมดครับ เป็นโหมด Mud and Rut นะครับ แนะนำให้ลองปรับดูได้นะครับ ในขณะขับขี่ครับ
ก็คือข้างหน้านะครับ ก็คือจะ
ซึ่งในโหมดนี้ครับก็จะมีแพ็กเกจคือขับเคลื่อนสี่ล้อครับ
ได้
อ๋อ
รวมถึงระบบล็อกเฟืองท้ายที่เข้ามาช่วยนะครับ ให้เราสามารถผ่านอุปสรรคได้อย่างง่ายได้นะครับ
อืม
นอกจากนี้นะครับ ยังมีการปรับเรื่องระบบ traction control นะครับมีการปิด traction control ในชั้นแรกครับ เพื่อให้รถเกิดแรงตะกุยครับสามารถผ่านเส้นทางออฟโรดได้อย่างง่ายดายครับ
ก็สามารถหมุนได้เลย ชิปเข้าได้เลย
มาแล้วครับคลิปเข้ามาแล้ว
ครับ นะครับ
ก็โคลนและร่องก็จะเขียนเป็นภาษาไทยนะครับ
ใช่ครับ
เพื่อใช้ระบบ สถานะออฟโรดขึ้นชัดเจน ตรงในหน้าปัดนะครับปิด traction control ชัดเจน
หน้าจอก็จะเปลี่ยนสี
อ่าเปลี่ยนสีดูดูป้ายครับ
นะครับ
Mud and Rut Mode นี่โหมดโคลนและหิน
ครับ
สร้างแรงตะกุยบนพื้นผิวโคลน ไปลุย
ใช้รอบที่คงที่นะครับ ไม่ต้องเร่งมากเท่าไหร่
ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งอะไรเลย
อ่าตอนนี้ต้องเหยียบนิดนึงครับ
ไหล
นิดนึงเพราะว่าในตัวของพื้นมันจะบิดตัวแล้วก็สูง
เมื่อเราผ่านอุปสรรคไว้นะครับ
ขึ้นในตัวกว่า
ก็
กว่าเดิม
ขับมาตามทางครับ ขับตามป้ายที่แนะนำได้เลยครับ หรือตามที่ instructor แนะนำได้เลยครับ
เบาๆครับ
ในช่วงนี้นะครับ เราก็จะมีเรื่องของ Slippery Mode ให้ลองกันอีกครั้งครับ
ไปได้สบายไหลไปได้สบาย นั่งท้ายเป็นยังไงบ้าง นิ่มมากก็กระโดดดูนะดูดิร่องมันลึกนะเห็นไหมดูดูผ่านจากกล้องก็ได้ ผ่านจากตัวจริงก็ได้ สวยๆครับ อืม ก็ไปได้สบายไม่มีอะไรครับ
ใช่ครับ ต้องบอกว่า
สบายมากด้วย
ต้องบอกว่า เดินทางได้สบายครับ อ่าในตรงนี้เนี่ยเราจะปรับไปในตัวของถนนลื่นอีกรอบนะครับ อ่าถ้าเกิดในตัวของฝนตกเนี่ยก็จะได้สนุกกันเลยทีเดียว อ่าวันนี้เนี่ยอ่า
อืม ฝนไม่ตก
ทุกวันเลยครับไม่ตกสักวันเลยครับมีตกปล่อยๆ
อ๋อไม่ตกเลยใช่ไหมพี่
เราต้องใช้น้ำมาราดแต่ก็ต้องบอกว่า อ่าถ้าฝนตกก็จะดีกว่า
มันธรรมชาติเลย
ก็คือเราจะได้เห็นอะไรมากกว่านั้น
ครับ
หมายความว่าในตัวของระบบเนี่ยมันทำงานเนี่ยมีประสิทธิภาพแค่ไหน นะครับ
อ่านี่ก็จะกลับมาที่โหมด อะไร
ในตัวของ
สี่ เอส ถนน
อ่า Slippery ครับในตัวของสี่ High นะครับถนนลื่นนะครับ
ถนนลื่น อ่า
นะครับว่าในตัวของรถเนี่ยแต่อาการในตัวของรถเนี่ยท้ายมันจะมีดิ้นๆอยู่บ้างเห็นไหมครับ
ครับ
ว่าถ้าเกิดเราหลงพวงมาลัยหรือฝืนในตัวของร่องเนี่ยท้ายมันจะขยับเลยครับถ้าล้อหน้าเรา
จะมีร่อง
ใช่ครับ
เอเวอเรสต์นี่ขอให้ขับเป็นก็ไปถึงอ่ะ
ครับ
<laughs> ไม่ต้องไม่ได้อะไรเลย เหยียบคันเร่งกระจับพวงมาลัยให้ได้ฮะพี่
ใช่ครับเพราะว่าในตัวของระบบอะ
มันมีมันตัวช่วยเยอะมากเลย
ใช่ทำงานง่าย
ถ้าเราทำเป็นนะ ได้ กล้องมาแล้ว
ครับว่าถ้าเกิดแบบนี้นะครับถ้าเกิดหน้ามันลื่นหรือน้ำลื่นเนี่ยเราจะถลายลงไปพิงอยู่ข้างล่าง นะครับถ้าเกิดฝนตกก็ต้องรักษาในตัวของ ในตัวของระยะให้ดีนะครับต้องบอกว่าเป็นในตัวของโหมดที่เป็นถนนลื่นนะครับ
อืม
เราก็จะได้เห็นว่า เวลาการวางล้อในตัวถนนที่มันมีน้ำมีโคลนเนี่ยเวลามันลื่นเนี่ยอาการของรถเป็นยังไงแล้วระบบมันช่วยเหลือยังไงนะครับ
ครับผม
ขนาดเล็กครับ ในจุดนี้ครับอยากให้ลองเป็นโหมด Mud and Rut อีกครั้งนะครับ
แอนโดรัส ครับ
โดยปรับแพ็กเกจ
ตัวนี้เนี่ยเราสามารถปรับก่อนได้เลยก็คือในตัวก่อนจะถึง ในตัวของอุปสรรคนะครับเราสามารถปรับ ในตัวของโคลนและร่องได้เลยพอไปถึงในตัวของจุดแล้วเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนในตัวของระบบขับเคลื่อนเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบโลนะครับ
อืม
ในระบบนี้เนี่ยเราต้อง ใส่เกียร์ว่างนะครับทุกครั้งหยุดรถให้สนิททุกครั้งนะครับค่อยเปลี่ยนในตัวของระบบ ลองสังเกตดูนะครับว่าในตัวของระบบเนี่ยเปลี่ยนได้ค่อนข้างเร็วมากนะครับ ใส่เกียร์ว่างดูครับ ลองสังเกตที่หน้าจอครับ นะครับพอกดปุ๊บเนี่ยในตัวของระบบเนี่ยเปลี่ยนเร็วมากเห็นไหมครับ
ก็เร็วมากเลย
ต้องบอกว่าเข้าเร็วมากตอนนี้ก็ใส่ดีได้เลย
ที่เหมือนผมจะเข้าไปผิดจะเข้า อา ไปมันเข้าเลย
ใช่ครับ นะครับ เราต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยในตัวของระบบเข้าแล้วแล้วปลดให้เราเนี่ยต้องบอกว่าเร็วมากนะครับ ไม่ได้รอกระพริบรอเหมือนในตัวของรถที่เป็นบางรุ่น
อืมสปอร์ตแล้ว พวงมาลัยก็ไม่ได้หนักมากด้วย
ครับ
โปโลจริงๆต้องหนักเนาะ
ครับ ต้องบอกว่าทำให้ขับง่ายครับแม้แต่คนที่ไม่เคยขับออฟโรด
อันนี้ก็จะมีองศาเนี่ยครับเอียงๆของเขาบอกอยู่
ใช่ครับ
ต่อสามสิบไปได้เลยนะครับ ลงแบบยันได้เลยนะครับลงงับขาขนาดเล็กของเราได้เลยครับ
ไป หน้าจอนะ อะไรทำงานบ้าง diff lock หลัง โหมดโปโล กล้อง diff lock
ครับผมพอลุยผ่าน โหมดกลับไป slippery mode ครับ
นี่ diff lock ทำงานนะครับ ก็จะเป็นสีส้ม
ใช่ครับ ใช่
เป็นแม่กุญแจล็อกอยู่
ใส่เกียร์ว่างนะครับแล้วก็หมุน drive mode
โอ้ดูดูดูถ่ายคันอื่นนะครับ ตอนลงเป็นยังไงบ้าง
เมื่อหมุน drive mode กลับไปที่ slippery mode นะครับแพ็กเกจก็จะกลับไปสู่ขับเคลื่อนสี่ล้อครับพร้อมลดแรงปกติครับ
พอลงไปแล้วเนี่ยคืนล้อไปด้านขวานิดนึงครับเราจะได้ให้ล้อหลังเราเนี่ย หลบ ไปขวาครับ ขวาพี่ครับ โอเคแล้วก็ซ้ายครับโอเคเราจะได้หลบในตัวของ มุมที่มันอยู่ด้านหลังก็จะทำให้เราเนี่ยผ่านอุปสรรคไปได้แล้วก็ลดในเรื่องของ
อ๋อ ครับผม โอ้
อาการแตกของหน้ายางแก้มยางต่างๆ
นี่ถ้ามีน้ำอยู่ข้างล่างนี่ขึ้นไหวเนี่ย โอ้ ก็ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูป้ายนี้นะครับ ก็จะเป็น NextGen Ford Everest โหมด Mud and Rut นะครับ โหมดโคลนและหิน สร้างแรงตะกุยบนพื้นเขียวโคลนและรักษาโมเมนตัมของตัวรถ ในการขับขี่ผ่านเส้นทาง ที่มีแรงยึดเกาะต่ำนะครับ ก็จะเป็นใช้โหมด Four Low บวกกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา Hill Descent Control บวก Diff Lock นะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน การทำงาน กล้อง เดี๋ยวเรามา อ่า โอเคเขาก็จะดึงไว้
นะครับว่าในตัวของ ระบบก็ช่วยหน่วงให้เรา
นี่ผมไม่ได้เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งเลยนะครับผมเขาหน่วงเขาเอง
ในตัวของตอนที่ขึ้นเนี่ยต้องบอกว่า
นี่ต้องเหยียบคันเร่งขึ้นใช่ไหมฮะ
รอบอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย รอบถึง หนึ่งพันสองร้อย รอบไม่ต้องเหยียบไปเยอะครับตอนนี้พันสาม
ครับผม
พันสี่ แล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อย รอบไปขวานิดนึงครับไปขวา
ไปดูดูทาง
ครับ
ลาดชันมากเลย
ไปขวานิดนึงครับคืนล้อครับโอเค ตอนนี้หนึ่งพันสามร้อยรอบคงที่เลยครับ หนึ่งพันสองร้อย รอบคงที่
โอ
รถจะต้องบอกว่าขึ้นได้ต้องบอกว่า
้ นิ่มมากเลย
ผ่านอุปสรรคแล้วก็นิ่มนวลครับ
มีจอให้ดูมีจอช่วย
ใช่ครับ
มันขึ้นนิ่มมากเลย
ข้างหน้า พ้นตรงนี้ไปแล้ว เปลี่ยนระบบขับเคลื่อนนะครับ เป็นในตัวของ ในตัวของขับเคลื่อนที่เป็นถนนลื่นนะครับใส่เกียร์ว่างครับ โอเคพอใส่เกียร์ว่างแล้วใส่เกียร์ดีกลับมาได้เลยระบบจะเจอในตัวของลานกว้างๆต้องบอกว่าเป็นเส้นทางที่ต้องบอกว่าเป็น
หายไปหมดแล้วครับ ไม่เป็นไรถ่ายคันอื่นไปละ ถ่ายคันอื่น แทกน้ำหน่อย กล้องอีกกล้องหนึ่งนะ ช่วยถ่าย ตรงล้อเวลามันกระแทกน้ำไม่ถ่ายถ่ายตรงล้อล้อท้าย ไม่ต้องชะโงกหัวไปนะแต่มือ เวลาน้ำมันกระแทก เดี๋ยวก้มถ่ายฝั่งนี้เวลาเราลง ไม่ไม่ตอนนี้ถ่ายฝั่งนู้นก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเราลงเราถ่ายฝั่งนี้ ลึกอยู่นะครับเนี่ยโอ้ครึ่งล้อได้อยู่เหมือนกัน โอ้ ไปได้สบาย กล้องถ่ายผ่านกล้อง เออก็นั่นน่ะคนท้ายดิ อืม ขึ้นได้สบาย โอ้ ไม่ได้เนี่ยโอ้ กระแทกน้ำมันกระแทกพื้น ด้านล่างครับผมอย่างแรงเลย โอ้ได้ยินเสียงไหมเอ่ยน้ำกระแทก จริงจะลุยได้ขนาดนี้ไหมเนี่ย อุ้ย ว้าว
หมดข้างบนครับ
ยอด
ครับทราบครับขบวนผ่านน้ำหมดข้างบนครับ
โอเคครับ
จากกลับมาทดลองรถ Ford NextGen Everest นะครับผม อ่าเราก็จะได้รู้สึก feeling ต่างๆในการทดสอบขับรถกันนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะมาทดลองขับ กับเรานะครับ ติดต่อกันมาได้ที่ โอ๊ตออฟโรด นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก เก้า ห้า สอง สาม เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก เก้า ห้า สอง สาม เก้า อ่า เรายินดีแนะนำให้คำปรึกษาในทุกๆด้านนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ